สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครั้งกับ Quest N นะครับ Quest N ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลยนะครับผมวิธีการใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมวิธีการอันหนึ่งของ Blob นะครับผมซึ่งแน่นอนวิธีการก็แค่กดเข้าไปนะฮะแล้วก็จอยนะครับ ซึ่ง Discord มันจะเป็นตัวขึ้นมาให้เรานะฮะว่าเฮ้ยเราอยู่ในนี้หรือเปล่านะฮะซึ่งผมอยู่ใน Blob อยู่แล้วนะฮะ <laughs> ต้องกดเข้าไปอีกรอบแล้ว คือบางครั้งมันอาจจะต้องกด accept evit นะฮะเพื่อที่จะทำให้เราแบบเฮ้ยยืนยันอีกครั้งว่าเราเข้าอยู่จริงๆนะครับ คือระบบมันค่อนข้าง error นิดหน่อยนะฮะ ทำตามขั้นตอนฮะปกติฮะ กดติดตามปกติ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราถึงเราจะกดไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่มันก็จะให้เรากดอีกซ้ำ <laughs> กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บอกฮะไม่ยากผมพูดเลยจากใจว่าไม่ยากครับ แค่ต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่านั้นเอง ตอนนี้มีคนทำ ไปแล้วทั้งหมด112คนนะครับผมก็จับฉลาก1 OP เนาะ1 OP เท่ากับ3ตอนนี้2ดอลหรือ3ดอลนะผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ประมาณนั้นแหละครับผม ถ้าตัวไหน Verify แล้วไม่ขึ้นนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าระบบมันอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผม อ๋ออย่าลืม Discord ต้องมี Blob Holder ด้วยนะฮะ Blob Holder อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมบล็อกหมดไม่มีล่ะบล็อกหมดมีดี เขาเพิ่งซื้อไปเองนะอ๋อแสดงว่าตัวระบบมันยังไม่ได้ ไอ้นี่เท่าไหร่ เนี่ยนะครับผมเราก็จะรอในการจับฉลากเนาะวิธีการไม่ยากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไปมิ้นนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับอันนี้คือมิ้นฟรีนะครับผมเสียค่าแก๊สประมาณ 0. คือ3บาทเองนะครับผมก็ไปลองดูกันได้ครับประมาณนี้จ้ะหมดเขตวันที่20 เดือน 3นะครับผมเหลืออีก5วันหมดเขตนะเป็นการจับฉลากนะครับผม ไปดูกันได้จ้ะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมเข้ามาในส่วนของ Quest N ด้วยนะครับ เดี๋ยวแชร์ไว้ให้จ้ะ